เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้วก็วันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อมาลดีฟนะครับทะเลมาลดีฟแล้วตอนนี้กำลังเย่ออยู่นะครับสิ่งที่มาหาวันนี้ก็คือกระทงดาบนะครับหรือว่า Sword Fish นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ตัวเทพไหมเดี๋ยวจะบอกหมายอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับหมายตกกระทงดาบเนาะตอนนี้เหยื่อที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเหยื่อใหม่นะครับเป็นเหยื่อใหม่แล้วก็เป็นการใช้ตะกั่วแล้วก็ตะขอเบ็ดใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือ Trolling Skid นะครับเป็น Trolling Skid ทั้ง 3 อันเลยนะครับมาใหม่พร้อม map มาลดีฟเริ่มด้วยที่ตะกั่ว Trolling Skid Head นะ255 กรัมที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็ Trolling Skid Hook เป็นเบ็ด Trolling Skid นะ 12O นะครับจริงๆมันอาจจะใหญ่ไปได้แหละ 12O อ่ะใช้ 10O ก็ได้นะครับ แล้วก็เหยื่อเป็น Trolling Skid เป็นเหมือนเหยื่อยางเนาะ Trolling Skid 25 เซนไม่มีตะขอเบ็ดนะครับเราต้องใส่ตะขอเบ็ดแยกตัวนี้ก็เยอะมาประมาณ 5 นาทีแล้วนะครับหลังจากที่เริ่มกดอัดคลิปก็ 5 นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวแรกจะเปิดซิงหล่อๆกับเขาไหมนะและตัวนี้เป็นอีกหนึ่งปลาใหม่นะครับที่จะทำให้เราเห็น XP มากกว่า 100,000 ในไซส์ 400-500 โลนะครับและตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปลาใหญ่ที่สุดในบ่อแล้วนะครับก็คือปลาในตระกูลมารินนะครับมี 2 ตัวที่ใหญ่ๆเลยก็คือ Swordfish นะครับ Swordfish ก็คือกระทงดาบใหญ่ได้ถึงใน rank นะครับประมาณ 570 กว่าโลนะใน rank เท่าที่เห็นเขายกกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Black Marlin นะครับเป็นกระทงดำประมาณนั้นแหละเห็นมีคนยก 600 โลกันขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งนี่ต่อให้เวล 90 กว่าตัวหนึ่งก็เวลขึ้นเป็นหลอดเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนลักษณะการดูเนี่ยว่ามันจะใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ยดูจากหลอดได้เลยนะครับตัวนี้ก็อาจจะมีไซส์สัก 300 ก็ได้นะ ดึงไม่ถึง 100 เมตรนะครับดึงไม่ถึง 100 เมตรก็จริงอยู่แต่หลอดเด้งแบบนี้นะอาจจะสัก 300 เป็นไซส์ trophy ก็ได้นี่ขนาด 300 กว่าโลยังเป็น trophy นะทุกคน เริ่มต้น unique น่าจะเริ่มต้นที่ 400 กว่าๆนะครับถึงจะเริ่มเป็น unique กระทงดาบนะตัวนี้อีกอย่างหนึ่งปลาใหม่ที่บ่อมาลดีฟกระทงดาบแล้วก็ Black Marlin เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเราจะ auto ไม่ค่อยได้นะครับทำไมถึง auto ไม่ค่อยได้ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆเลยถ้า auto ไว้เราไม่ยกเบ็ดช่วยเลยเนี่ยปลามันจะว่ายสวนนะครับและไอ้สองตัวนี้เร็วจัด ขนาดลอกเร็วๆแบบเนี้ยลอกตัวนี้รอบของลอกเนี่ยนะ 7.9 ต่อ 1 รอบนะครับยังสาวไม่ทันเลยทุกคนมันว่ายสวนจนหมดหลอดเลยพยายามเฝ้าเบ็ดดีๆไม่งั้นก็ต้องตั้งคันทิ้งไว้หน่อยถ้าจะ auto นะครับแต่ก็มีสิทธิ์หลุดได้อยู่ดีนะ ทางที่ไคจิโนริอ่ะอย่างที่ไคจิโนริเราได้ Striped Marlin ใช่ไหมตัว 200 กว่าโลก็จริงอยู่ถ้าเราได้เราเปิด auto ไว้ยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ผมแทบจะไม่เคยหลุดเลยคือไม่เคยหลุดเลยแหละที่ไคจิโนริไม่ว่าจะตัวไหน ว่ายสวนยังไงก็ไม่หลุดนะครับแต่พอมาเจอที่นี่อ่ะ ผมเคยเสียเวลาไป 25 นาทีแล้วก็ไม่ได้ตัวมาแล้วก็คือเจ้ากระทงดาบนี่แหละ ในไลฟ์นะครับใครดูไลฟ์ก็น่าจะเห็นนะวันนั้นเยอะไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับสุดท้ายมาหลุดตอนประมาณ 90 เมตรสุดท้ายปวดหัวเลยดีไม่ดีตัวนั้นอาจจะเบิ่มๆแบบ 500 กว่านะครับตัวที่หลุดใหญ่เสมอว่างั้นเหมือนจะหมดละ ผมว่าเหมือนจะหมดละ10 เมตรแล้วครับเราจะได้เห็นเงาละผมว่าไม่น่าจะถึงขั้น unique นะตัวนี้น่าจะแค่300อ่ะดูไม่โหดขนาดนั้นนะครับอาจจะสัก300อย่างว่านะครับอาจจะเป็นแค่ trophy เดี๋ยวมาดู XP กัน ไม่แน่หรอกใครจะรู้ล่ะนี่ก็แค่การเดาเท่านั้นนะครับดูขึ้น4 เมตร มาแล้วกว่าจะจับปลา เห็นไหม300นะครับ เอา300 XP ไม่ดีนะเพราะว่ายังเป็นอยู่ในเกรดไซส์ของ trophy อยู่ 56,000 ถือว่าไม่ดีถ้า 56,000 XP ประมาณนี้จากเวล1เราจะได้ประมาณเวล31นะครับ แต่เงินก็คือโอเคแหละเงินได้120,000นี่คือกระทงดาบนะครับผมจะไม่กดถ่ายรูปแล้วอุ้มปลาให้ดูนะครับทุกคนเพราะตอนนี้มันบั๊กอยู่นะถ้ากดถ่ายรูปแล้วจอค้างนะครับเดี๋ยวรอทีมงานเขาแก้ก่อน อีกอย่างเนี่ยถ้าเป็นเซตนี้เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะแทบทุกเซตเลยสามารถ trolling ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเกี่ยวปลั๊กแบบเดิมเหมือนที่ไคจิโนริเราตกกันเราก็สามารถเอาปลั๊กมา trolling ได้เหมือนกันนะครับไม่ผิดนะครับมันทำได้แต่จะกินไม่กินนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่อย่างอุปกรณ์ใหม่ที่มาเนี่ยตอนนี้เนี่ย trolling skid เนี่ยคืออันใหม่เลยคือสามารถ trolling ได้เหมือนกันนะครับถือว่าเหมาะสมที่จะ trolling ด้วยนะครับแต่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจขับเรือ trolling นะครับเพราะว่ามันจะต้องขึ้นไปดับเรือตอนปลากินอะไรแบบนี้หุยหุยนี่ไงกินจ่อๆทุกคน มาลุ้นกันกินจ่อๆจะไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ต้องปล่อยเยอะนะ เนี่ยเห็นไหมถ้าแดงอย่างนี้นานๆเนี่ย ก็ต้องปล่อยเยอะแล้วออกไปแล้ว แต่รู้สึกว่าจะไม่มีไซนะหลอดไม่เด้งนะครับ ขึ้นแดงก็จริงอยู่แต่ไม่ได้เด้งดึงๆอ่ะก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีไซส์เท่าไหร่ หมดแรงแล้วน่าจะเป็นแค่ไซส์ common นะอันนี้ตัวนี้นะครับ อ่ะนี่แค่ไซส์ common นะทุกคนไซส์กลางเท่านั้นนะครับยังดึงผมไป90 เมตรได้นะ XP 18,000นะครับก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่เงินก็โอเคอะนะตัวที่2เรามาแล้ว ยังอยู่ในค่ำคืนของวันที่1อยู่นะครับตอนนี้เราได้620โลแล้วแต่ผมไม่รู้ตอนนี้ผมเจอกับตัวอะไรอยู่นะครับ ดูจากหลอดที่มันเด้งแล้วมันดูไม่ใหญ่เลยอะแต่มันก็ลากเอ็นผมไปได้ถึง190เมตรแล้วตอนนี้นะครับ เรามาลุ้นกันว่าตัวนี้จะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะ230เมตรแล้ว ดีนะผมใส่เอ็นมา500นะครับเป็นบทเรียนของรอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วในไลฟ์ผมมาตกผมใส่เอ็น250เมตรนะครับโดนซัดไป240กว่า เกือบหมดนะครับรอบนี้เอาชัวร์ใส่มา500เลย มีปัญญาดึงไป ถ้ามีปัญญาดึงก็ดึงไปให้มันถึงไอ้หนุ่ม เอ้ยจะ300เมตรเอาไอ้หนุ่ม ดุจังล่ะ เฮ้ยมันจะเอา300เมตรจริงเหรอ เรียบร้อยทุกคน300 เมตร โอ้โหโดนดึง300 เมตรไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ300 เมตรเนี่ย คือตอนนี้โดนไป15 นาที16 นาทีแล้วนะทุกคน16 นาทีเวลาจริงๆนะ ยังไม่มีทีท่าว่าน้องจะยอมเข้านะครับยังอยู่ที่280 เมตรอยู่เลย โอ้โหดูว่ายสวนทุกคนว่ายสวนจาก290จาก290นะว่ายสวนอะ เกือบ100 เมตรอะ100 เมตร นี่ว่ายสวนยาวมาตลอด100 เมตร เอาดิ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 120 เมตรละ เหมือนค่อยๆค่อยๆแผ่วลง140 เมตรทุกคน จาก290พรวดเดียวเหลือ150นะครับความเร็ว ว่ายสวนกลับมาเกือบเอาไม่ทันนะเมื่อกี้จังหวะหย่อนอะ หูใจหายวาบเลย หูยหลอดดิ่งเกือบหลอดดำเลยเมื่อกี้ใจหายวาบเลย อย่านะจะมาหลุดตอนเยอะมาตั้ง20 กว่านาทีแล้วมาหลุดนี่ไม่เอานะ ก็ถือว่าเป็นอีกความท้าทายหนึ่งแหละครับสำหรับการเย่อปลาใหม่ที่ใหญ่ขนาดนี้นะ มันก็ได้ท้าทายขึ้นอีกอะว่าเราจะเอาขึ้นได้ไหมหรือจะหลุดหรือจะผิดหวังกันนะครับ กลับมา190 เมตรครับมันจะไป200 เมตรอีกเหรอเนี่ยถามจริง95 เมตร จะเป็นก๊อกสุดท้ายไหมหรือจะออกไปอีก หรือจะมีพลังแฝงแล้วออกไปอีก มาแล้วมาแล้ว เห็นสวรรค์ลำไรลำไร เหมือนจะยอมแล้วหรือเปล่า50 เมตร ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะยังวางคันไม่ได้ยังคงตั้งคันอยู่นะครับ50 เมตรละ40 เมตรมาสิ40 เมตรมาสิ อุ้ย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  นี่แหละครับทุกคนสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอ่ะ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ผมใช้เวลาไป36 นาทีนะครับและผลลัพธ์ก็คือ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับซึ่งผมหัวร้อนมากตอนนี้ คันสปรินต์นะครับเวท95 โลคันเลเวล96เอาไม่ทันในระยะ50 เมตรแล้วหลุด บอกได้คำเดียวเลยว่าเจ็บเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด ใครเอาขึ้นได้นี่ถือว่าสุดยอดมากผมบอกเลยผมยอมรับเลยนะเพราะผม2ตัวนี้คือตัวที่2แล้วที่ผมโดน30 นาทีขึ้นนะครับก่อนหน้านั้นเป็นโดนแค่25 นาทีเองตัวนี้โดน30 นาทีแล้วหลุดเนี่ยคือแบบ โอ้โห คือมันเฮือกสุดท้ายของมันแล้วมันว่ายสวนจนหลอดดำเลยเมื่อกี้หลอดแบบหายวับเลยอะ ไม่เหลือสักติ่งเลยอะ แล้วสุดท้ายก็หลุดผมเงยหน้าจนผมจะตัวจะเป็นสะพานโค้งอยู่แล้ว คือเราทำเต็มที่แล้วมันไม่ไหวจริงๆเว้ย ทำไงอะ โอ้โหเสียใจว่ะเสียใจมากเลย โคตรท้อเลย แต่ถ้ากินอย่างเงี้ย ได้แต่ก็เป็นไซส์80 คือต่อให้ตัว500นะต่อให้ตัว500โลถ้ากินแบบเนี้ยยังไงเรายัดสุดยังไงขึ้นเลย นะครับ ดูนะทุกคนเห็นใช่ไหม553กิโลนะครับ กิน8เมตรเมื่อกี้ใช่8เมตรไหมผมอาจจะมองไม่ทันนะแล้วผมยัดสุดเลยขึ้นเลยนะครับ แลกกับไอ้35นาทีที่ตัวที่แล้วนะครับที่หลุดไปเนี่ยคือแบบ อยากจะทุบโต๊ะ นะครับเอาล่ะสุดท้ายเราก็ได้อันนี้คือผมข้ามมาเป็นวันที่2แล้วและนี่ก็คือตัวแรกของวันที่2กิน8เมตรนะครับ ก็คือได้ไซส์ unique แล้ว553กิโลนะครับ XP 160,000แล้วก็เงินอีก 202,000 ด้วยเซตเดิมอ่ะด้วยเหยื่อเดิมนะครับหมายถึงเหยื่อเดิมนะแต่เบ็ดเป็นเบ็ดใหม่นะครับ เป็นเบ็ดคันเบสตีได้25เมตรนะครับนะ ก็ตามนี้ไคจู คือไซส์ไคจูเลยไซส์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดถ่ายรูปหน่อยมันจะถ่ายได้ไหมเนี่ย ได้ โอเคก็ตามนี้แล้วกันทุกคน สุดท้ายก็ได้ปิดคลิปสักทีนะ เรียบร้อยนะครับ แต่ผมก็ยังรู้สึกเจ็บใจกับไอ้ตัวนั้นไม่หายนะ <laughs> ตัวนั้นอาจจะเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับเราไม่รู้แหละ แต่ก็ยังเสียดายอยู่นะตามนี้แล้วกันคลิปนี้นะครับถือว่าพามาล่ากระทงดาบส่วนจุด ยังไม่ได้บอกจุดนี่หว่า แต่ผม mark ไว้ด้วยเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ตัวนี้คือ530นะครับ mark เดิม อันนี้คือเพิ่งได้เมื่อกี้553นะก็เป็น unique ทั้งคู่นะครับ ตำแหน่งจะเป็นลายเส้นนี้ผมให้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันนะครับตั้งแต่ตรงนี้จนถึงหมายนี้แล้วกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งเส้นเนี่ยน่าจะได้ทั้งหมดนะครับ แต่ผมให้ตรงนี้เป็นจุด peak แล้วกัน ถ้าจะ peak ก็น่าจะแถวๆนี้นะ จากเกาะนะครับเดี๋ยวอันนี้อยู่ล่างซ้ายของเกาะจุดเช่าเรือนะ ลายเส้นน้ำตรงนี้นะครับนี่คือจุดเช่าเรือนะครับ ตำแหน่งคือล่างซ้ายตรงนี้นะ ใครจะมาก็แคปกันไว้ใครจะตามมาก็แคปกันไว้แล้วกันนะครับ เรียกว่ากระทงดาบแทบจะ 100% เลยมี albacore กับ skipjack กวนบ้างนิดนึงนะครับถ้าเบ็ดใหญ่จริงก็ไม่น่ากวนได้นะ โอเคตามนี้นะครับยังไงคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปล่ากระทงดาบนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ เจ็บใจจริงๆนะ